ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรม แอล เค มันมันปุระแล้วนะครับ อะไรนะ แอล เค อะไรนะ
มันตาปุระเออเดี๋ยวไป
แอลเค มันตาปุระ เดี๋ยวเราไปชมห้องกันเลยนะครับ ว่าในห้องเรามันจะเป็นยังไงมั่งในราคา หนึ่งพัน บาทกับตรงย่านแถวพัทยาเหนือนะครับผมนี่ เลยแยกไฟแดงนี้ก็เป็นงานมาดูพลุนะ ก็รถติดเลยที่ห้องกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ได้มาถึงห้องแล้ว เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูในห้องเลย ว้าวนี่เป็นห้องหลักพันในย่านพัทยาเหนือนะครับผม ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะโอ้โหตกแต่งสไตล์ยุโรป แน่ ตอนนี้ห้องน้ำมีคนเข้าใช้บริการอยู่นี่ นี่เป็นห้องน้ำอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ โหนี่อ่างอ่างล้างมือโอ้โหดูดีเลยดูดีในราคามากๆเลย จะเป็นห้องแยกนะ อันนี้มันเป็นเป็นห้องนี่ราคา หนึ่งพัน บาทนะ มีจะเป็นห้องตรงนี้
คือสบู่ด้วยค่ะ
โอ้โหไม่ใช่
สบู่ด้วยเมนี้ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ นี่ โอ้นี่ก็จะเป็นห้องแล้วก็จะเป็นทีวีดูนั่งดูกันตรงนี้ได้นะทีวีแน่ก็จะนั่งดูทีวีตรงนี้โอ้โห แล้วก็โอ้โหนี่โต๊ะแบบ ยุโรปเลยเนี่ยนี่แบบยุโรปยุโรป ประตูเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้ดูวิวนี่ก็เป็นจะเป็นเดี๋ยวป้าบอกท่านผู้ชมก่อน นี่ก็เป็นม่านเดี๋ยวเราเปิดออกไปดูข้างนอกกันโอ้โหนี่ก็เป็นโต๊ะแบบสไตล์แบบยุโรป นี่โอ้โหนี่ยังกินกันนี่ข้างล่างมองเห็นสระน้ำเลยโอ้โหแล้วก็เป็นวิวรถติด โรงแรมมันก็จะอยู่ประมาณย่านตรงนี้เลยนะ นี่ถนนหลักเลยถนนหลักเลย นี่เป็นสไตล์แบบอะไรเนี่ยขัดมันเหรอโอ้โอเคใช้ได้เลยทีเดียว เป็นแบบปูนเปลือยอารมณ์แบบปูนเปลือยเป็นแบบยุโรปแบบยุโรปอะไรเนี่ยเขาเรียกสไตล์ เนี่ยโอ้โห นี่หลักพันนะครับนี่ห้องหลักพันนี่ไม่ได้โอ้โหนี่มันเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันเลยนะครับเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน นี่ตามไปดูห้องนอนเลย น้องไอชีก็ตื่นเต้นมากนี่ โอ้โหนี่เป็นห้องนะชี้เดี๋ยวหล่นแตกนะไปเก็บก่อนค่ะ อันนี้หลังเราดูจากตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่มันเป็นห้องนี้นะโหนี่ห้องห้องอันนี้หนึ่งห้องนะ หนึ่งห้องแล้วก็มันจะมีห้องแยกออกไปอีกตรงนี้จะเป็นส่วนของตู้เย็น ตู้เย็น แล้วก็ซิงค์ล้างจานไมโครเวฟ ตามภาษาของห้องที่ควรจะมี
ก็มีน้ำอยู่
ไหนไหนไหนมีน้ำด้วยไหนดูดิ
นี่ค่ะ
โอ้มีน้ำให้สองขวดตามสูตรนะครับผมแล้วก็จะมีนี่นั่นนู่น ตามสูตรตามสูตรแล้วก็มีที่เก็บของโอ้โหนี่มีแผงควบคุมไฟ แล้วก็มีที่เก็บของตามสูตรครับผมเป็นแบบ built-in นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ น้องไอชิเปิดให้ท่านผู้ชมดูสิ อ่าตามสูตรตามสูตรที่เก็บของก็เยอะพอห้องนี้น่าจะรับรับรองรับรองรับน้ำหนักให้เป็นสิบคนเลยนะ ถ้าเกิดมาบอกว่าเช็คมาแค่สองคนอะแต่ค่อยๆขึ้นมานะ น่าจะได้เป็นสิบคนเลยอะมันห้องมันใหญ่มากอะเนี่ยดูดิแล้วโคมไฟตรงนี้ก็โอ้โหกินข้าวกันได้สะดวกเดี๋ยวเรามาดูอีกห้องนึงนะนี่เปิดห้องมา เจออีกห้องนึง โอ้โหนี่ครับผมเป็นที่นอนนะครับก็จะในห้องนี้ก็จะมีทีวีอีกนี่ทีวีโอ้โห ยี่ห้อโซนี่แล้วก็จะมีโอ้โหข้างล่างก็จะมีขอบคุณมากน้องไอชิ ข้างล่างก็จะมีนี่โอ้โหไหนดูดิเปิดได้ป่ะนี่โอ้โหที่เก็บของอีกหนึ่งที่ นี่ก็โต๊ะเครื่องแป้งนะครับผมโอ้โหเป็นโอ้โหโต๊ะเครื่องแป้งเป็นอะไรที่ มันดูน่าแต่งหน้ามากเลย โอ้โหเก้าอี้เป็นแบบว่า
ดูท่านผู้ชมค่ะ
นี่โอ้โห
ท่านผู้ชมมาดูนะคะ
ไหนไหนไหนท่านผู้ชมดู โอ้นี่ก็เป็นเก๊ะนะนี่มันเป็นโต๊ะโอ้โหแบบ ดูดีมากอ่ะแล้วก็โคมไฟโอ้โหเป็นแบบ หัวเตียงนี่ก็ดูดีมากเตียงให้มาเป็นสองเตียงเลยนะมีเตียงเล็กและมีเตียงแบบ king size และ
ใช่จองสามคน
อันนี้ห้องระดับสามคนนะ โอ้โหนี่น้องระวังตกนะคะโอ้โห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  ที่มานั่งนี้หน่อยไปแล้วถ่ายรูป ตรงนี้ก็จะเป็นโอ้โห วิวสระครับผมท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับผมแกล้งตื่นเต้นเพราะว่าทำให้ดูมันให้ดูแบบว่าให้ดูให้ดูตื่นเต้นไงไม่ใช่หรอกตื่นเต้นจริง นี่โอ้โห เห็นคนเล่นนี่นี่นี่โอ้โหมีคนเล่นน้ำอยู่นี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 ่มีคนเล่นน้ำอยู่
เล่นน้ำเต็มเลย
เออคนเล่นน้ำเต็มเลย ดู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 โอ้โห
ดูกันค่ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวน้องไอชิเขาจะปิดนะครับ อ่ะปิดปิดยังไง อ่าปิดแล้วก็จะมืดเลยทันทีโอ้โหตรงนี้ก็ จะเป็นส่วนของห้องนอน เรามาดูโอ้โหนี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะนี่มัน อลังการมากนี่เราก็เก็บไปแล้วแต่ตู้เสื้อผ้าไม่มีไฟโอ้โหไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อดีมากเลยดูโอ้โหท่านผู้ชม เอาล่ะ ปิดก่อนปิด โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะเปิดให้เปิดให้เปิดให้
นี่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้โหมีตู้เซฟเหมือนเดิมครับผมตู้เซฟ
ตู้ไมโครเวฟนี่นะคะ
ไม่ใช่ไมโครเวฟเป็นตู้เซฟโอ้นี่ก็จะเป็นถุงเป็นเก๊ะ เอาล่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โหเป็นเก๊ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะน้องไอชิไปไปไหนดูห้องน้ำสิ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังด้วย โอ้โหมีอะไรบ้างคะดังๆอ่ะ
อาบน้ำห้อง
แล้วมี มีอะไรโอ้โห ห้องน้ำก็เป็นแบบสไตล์หินอ่อนนะก็กว้างเลยทีเดียวห้องน้ำ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง เออเราจะมีฝักบัวฝักบัวตาม step ของโรงแรม ก็เป็นอะไรที่ข้างหน้าก็จะมีกระจกนะออกมาโอ้โหมันเป็นอะไรที่โดยรวมนี่มัน มันดีมากอ่ะ
แต่ก็มีสบู่ด้วยนะคะมี
สามารถปิดประตูนี้ได้นี่ปิดประตูนี้ได้
แล้วก็เปิดมาได้
แล้วก็เปิดได้นี่แล้วก็มาเจอห้องโถงนี่ แล้วก็มาเจอวิวตรงนี้นั่งดูหรือว่าทำกิจกรรมอะไรได้เล็กๆน้อยๆ โอเคเดี๋ยวก็พอละสำหรับการแนะนำห้องย่านพัทยาเหนือนะครับผมไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะ ท่านผู้ชมยังไม่ดูไอ้นี่เลยค่ะ
อ่าไหนไหนไหนดูหน่อยสิคะ โอ้โหที่เก็บของค่ะ โอเค เดี๋ยว อันนี้ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีเขาให้มารีวิวห้องนะใช่ไหมชิเขาให้เรานอนฟรีใช่ไหม
ใช่
เออเรานอนฟรีอันนี้ก็จะเป็นอยู่ย่านพัทยาเหนือนะก็
พี่น้องฟรี
ใกล้ๆเนี่ยมันใกล้มากเลยขับมาเข้ามาจากทางพัทยาเหนือแล้วก็ขับเข้ามาสักประมาณ สองกิโลสามกิโลเนี่ยมันก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลยเนี่ยตอนนี้ก็รถติดรถติดอยู่ตรงตรงนั้นเลย ก็ขับเข้ามาแล้วก็อยู่ซ้ายมือ ห่างจากทะเลก็ไม่ไกลนะนิดนิดเดียวอันนี้น่าจะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้โหโอเคไปละ เดี๋ยวต้อง
นี่ค่ะท่านผู้ชม
โอเคไป
ปืนก็มี